สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับโอ้ไอเหม็นเอาอีกแล้วนะครับโทษเออประเทศเราอีกแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ตายแล้วไอ้นี่แม้จัดเออโจชนำทำเมยไม่ปังนะครับ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
จัดโจชนำทำเมยไม่ปังเออเรียกว่าสงกรานต์แอบอ้างนั่นแหละเพื่อนๆ <laughs> โอ้ตายแล้วมาหาว่าเรากลั่นแกล้งมันเฉยเลยนะครับกล่าวหาว่านอกจากไทยจะไม่สนับสนุนนะครับต้นฉบับแอบอ้างอย่างไอ้ชาวกาวนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้แม้ยังบอกว่าเราเนี่ยเออไปกีดกันแรงงานมันไม่ให้กลับบ้านเฉยเลยบอกก่อนนะครับก็แรงงานพวกมึงอพยพมาแบบเถื่อนๆเนี่ยมึงจะกลับมึงก็กลับแบบเถื่อนๆไปดิ <laughs> มาโทษประเทศไทยทำไมว่าโอ้ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียเช่นเคยครับเพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสายจิกกาได้แอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดซ่วมเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้น้ำตากูจะไหลหนึ่งประเทศไทยอิจฉากัมพูชาพวกเขาพยายามรังแกเราทุกเรื่อง
ความคิดเห็นที่หนึ่ง
<laughs> โอ้ไอ้ปัญญาอ่อน วางถุงกาวลงก่อนไอ้เหม็นแหมไม่มีใครไปอิจฉาริษยานะครับไอ้พวกชาวกาวนะครับมีแต่พวกมึงหลอนกาวกันเองนะครับ <laughs> โอ้เนี่ยแล้วก็เออถ้าคิดว่าเรากลั่นแกล้งเนี่ยนะครับแหมไม่ยากครับแค่ขนแรงงานเออของตัวเองเนี่ยกลับไปนะครับแล้วก็ปิดชายแดนนะครับห้ามไอ้พวกเออแก๊งขอทานเนี่ยนะครับที่ชอบลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายเลยนะครับไม่ให้ข้ามฝั่งอพยพเข้ามาขอทานในเมืองไทยนะครับเพียงเท่านี้แหมไอ้นักท่องเที่ยวชาวกาวที่เล่นโจชนำทำเมยหรือไอ้สงกรานต์แอบอ้างเนี่ยนะครับ <laughs> โอ้ย เยอะเลยละมึงได้อีกเยอะไอ้เหม็นเชื่อกู <laughs> โอ้น้ำตากูจะร่วงไอ้รอดตาป้อนที่สองเสียมไม่รู้จักบุญคุณเขมรถ้าไม่มีแรงงานเขมรประเทศของพวกเขาก็ไม่มีทางเจริญ
ความคิดเห็นที่
<laughs> โอ้ย บุญคุณอะไรก่อนไอ้เหม็นโอ้ตายแล้วเนี่ยมึงแดกเองบ้าจนหลอนแล้วมึงเชื่อกู <laughs> ไอ้งามไส้ไอ้แรงงานชาวกาวหรือแรงงานต่างด้าวเนี่ยคนไทยเขาไม่ได้สนใจไม่อยากได้นะครับไอ้ที่อยากได้นั่นไอ้นักการเมืองกับนายทุนนะ <laughs> โอ้มันถึงพยายามออกกฎหมายออกนโยบายช่วยเหลืออยู่เรื่อยๆเนี่ยถามว่าคนไทยได้ประโยชน์หรือเปล่าไม่ได้ประโยชน์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเออไม่มีแรงงานเนี่ยเราใช้เครื่องจักรก็ได้แต่เขาไม่ใช้เพราะอะไรมันหลบเลี่ยงภาษีไม่ได้นะครับเนี่ยใช้ต่างด้าวพวกนี้แหละมาหลบเลี่ยงภาษีดีและคอร์รัปชันง่ายดีผลประโยชน์พวกนี้ก็มีแต่นักการเมืองสายกลุ่มนายทุนที่ออกนโยบายกำกับข้อบทกฎหมายจนต่างด้าวอยู่ล้นบ้านล้นเมืองนู่นไปทวงบุญคุณกับไอ้นักการเมืองนู่น <laughs> ว่าไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับที่สามรัฐบาลกัมพูชาควรปิดด่านและยกเลิกส่งแรงงานไปทำงานในประเทศไทยเพราะพวกเขาเอาเปรียบเราทุกอย่าง
ความคิดเห็นที่
โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้ใครกันแน่นะครับที่เอาเปรียบใครนะครับเนี่ยขนาดอ้างว่าเราเอาเปรียบทุกอย่างแม่งยังลักลอบเข้ามาเป็นขอทานนะครับเข้ามาแย่งอาชีพสงวนของคนไทยเผลอหนักกว่านั้นก็คืออะไรครับลักลอบมาขายกี้นะครับ โอ้โหตายแล้วเนี่ยอยู่กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยไอ้งามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอตาปอนปิดก็ดีเหมือนกันนะครับจะได้เออไม่ต้องเอาไอ้พวกนี้เข้ามานะครับเพราะพอมาอยู่นานๆเป็นยังไงครับเพื่อนๆโอ้โหหาเรื่องเคลมวัฒนธรรมของเรานะครับความคิดเห็นที่สี่สยามคือโจร นอกจากพวกเขาขโมยสงกรานต์ของเขมรแล้วยังห้ามแรงงานเขมรกลับมาเล่นสงกรานต์ <laughs> มึงไม่มีสงกรานต์ มึงมีแต่โจชะนำเทมยนะครับและด่านก็ไม่เคยปิดถึงแม้ว่าจะปิดพวกมึงก็ลักลอบเข้าช่องทางธรรมชาติเนี่ยเวลามึงจะกลับทำไมมึงไม่กลับช่องทางธรรมชาติเหมือนเดิมล่ะมึงจะมาแหกปากโวยวายทำไมนะครับหรือเป็นไปได้หรือไม่ครับว่าเออชาวเขมรนะครับหรือชาวกาวคุณเขมรเนี่ยนะครับไม่อินกับเทศกาลสงกรานต์ในเขมรเพราะมันไม่มีอยู่จริงนะครับเออถ้าหากว่าโปรโมทโจชนำทำไมมันอยากอาจจะกลับไปเล่นก็ได้เพราะอะไรล่ะครับเอ้าแหมมันเป็นเออเทศกาลปะแป้งนะครับสาดน้ำโคลนของแรงงานกรรมกรนะครับ <laughs> โอ้หนักเลยกูข้าวนี้ กูคิดแบบนี้แหละใครคิดยังไงก็ช่างมัน <laughs> ให้งามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรดตาป้อน
ความคิดเห็นที่ห้าถ้าไม่มีกัมพูชาประเทศไทยก็จะไม่มีสงกรานต์และไม่มีแรงงานสร้างชาติ
<laughs> มึงสร้างชาติอะไรก่อน
ไอชาวกาวมันทำอะไรเป็นนะครับนอกจากเออแบกปูนนะครับผสมปูนในกระบะยังผสมไม่ถูกเลยนะครับเขาบอกให้ผสมในกระบะแม่งแม่ผสมบนรถกระบะเฉยเลย <laughs> นายจ้างฝันผวาสมน้ำหน้ามันนะครับชอบใช้ไอแรงงานต่างด้าวราคาถูกๆมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละครับ <laughs> ประสาทกูจะเสียและช่วยนะครับลำดับความสำคัญให้มันถูกต้องด้วยเนี่ยแหมมึงดมกาวเยอะเนี่ยมึงเลยงงไปหมดนะครับไอการมาแบกปูนนะครับหาบซ้ายนะครับแล้วก็เออมาร้อยลวดเนี่ยไม่ใช่สร้างชาตินะครับ <laughs> ไองามไส้ น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่หกแรงงานเขมรควรรวมตัวกันประท้วงนายจ้างในประเทศไทย <laughs> โอ้โหตายแล้วมึงก็พากันอดตายหมู่ดิแล้วจะเอาเงินที่ไหนล่ะครับไปใช้หนี้ไอ้กรณีที่กู้เขาข้ามมาเพราะได้ข่าวว่าไอ้ที่ลักลอบข้ามมาเนี่ยมีค่าหัวนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ตายแล้วกูเริ่มจะเชื่อแล้วนะครับว่าเออถ้าไม่โง่จริงเนี่ยไม่ใช่ไอ้ชาวก้าวนะครับ <laughs> โอ้ประสาทกูจะเสียสไนโอนโอน <laughs> ภาษาอะไรของมันวะ
ความคิดเห็นที่เจ็ดรัฐบาลของพวกเราควรทำอะไรสักอย่างเพื่อห้ามประเทศไทยจัดสงกรานต์ทุกกรณี โอ้เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อน <laughs> วางถุงกาวลงก่อนไอ้เหม็นประเพณีสงกรานต์เนี่ยมันคืองานบุญปีใหม่ของประเทศไทยนะครับส่วนไอ้สาดน้ำเนี่ยนะครับที่ไหนมันก็เล่นกันได้นะครับเพื่อนๆมึงไม่จำเป็นต้องมาเลียนแบบชื่อหรือมาก๊อปปี้ชื่อก็ได้นะครับมึงทำยังไงก็ได้นะครับที่ให้เออมันเป็นวัฒนธรรมของตัวเองยกตัวอย่างนะครับนำเสนอไปเลยเนี่ยโจชนำทำไมนะครับคือวันกรรมกรโลกกรรมกรทั่วโลกนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนมารวมตัวกันนะครับสาดน้ำปะแป้งอะไรแบบนี้นะครับที่เออดินแดนในเจ้าเก้านะครับเพียงเท่านี้มันก็มีชื่อเสียงแล้วไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับส่วนจะประสบความสำเร็จเหมือนประเทศไทยหรือไม่ก็อยู่ที่ประชาชนของตัวเองนะครับว่าเขาจะอินกับเทศกาลงานสาดน้ำหรือไม่เท่านั้นเองครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนว่าที่ไทยประสบความสำเร็จเพราะคนไทยแท้เขารู้ดีว่านี่คือปีใหม่ไทยแล้วเขาเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับไม่ใช่เล่นเป็นบางจุดเหมือนหลายๆประเทศที่เขาเอาไปทำกันนะครับ <laughs> แล้วเขาก็ไม่มีวัฒนธรรมในการสรงน้ำพระหรือกราบไหว้ผู้ใหญ่ขอพงขอพรหรือวันครอบครัวนะครับเพียงแค่นี้เองนะครับไม่ได้เรื่องยากอะไรมึงอยากจัดอะไรมึงก็จัดไปแต่อย่ามาแอบอ้างคำว่าสงกรานต์เพราะมันเป็นคำไทยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอ้ชาวกาวเลยนะครับ <laughs> เรื่องแค่นี้ก็คิดไม่ได้โอ้ตายแล้วประสาทกูจะเสียนะครับจอชะนำทำไม
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจและจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง